ฮัลโหลสวัสดีครับนี่อยู่กับเกม VRChat ในมือถือนะ มันไม่ใช่ VRChat มันชื่อเกมอะไร Visual อะไรสักอย่างเนี่ยเอาล่ะไปดูกันเลย Let's go
หมาป่า หมูอะไร
หมูป่าเหรอ
หมาปู
มันคือหมาป่า
เฮ้ยหมูป่าเปล่า
หมาปู
จิ้มตาเลย
กินไม่ได้เตานี่มันแข็งแกร่งมาก อ้าเนี่ย นายจะจิ้มตาของฉันคนเท่เลยอย่างนั้นเหรอ
ตาหรือลูกเกดก็ไม่รู้
ตาดิลูกเกดเล็กกว่านี้ โอ้ เอ้ยเอ้ยผมมีอะไรจะบอกผมไปทำเสียงนี้ในเกม Free Fire เขาว่าเสียงผมโปรตีน
อย่างไรฮะ
ผมว่า อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพวกนาย อ๋อแต่พวกนายชื่ออะไรกันเหรอ ทำไมพวกนายมาเป็นชื่อคู่แบบนั้นล่ะ แล้วมันก็นั่งขำนะเกมอ่ะ
เออเออ
พอพูดแบบนี้ มันนั่งขำนะเกมเป็นอะไรไม่รู้ เออมันดูตลก
ผมว่าเขาดีด
ก็ดีนะน่าจะเขาดี ขำอย่างเงี้ย
ขับขับนักเกมไม่น่าจะไม่ปกตินะฮะ
ไงเดี๋ยวผมไปดูคลิปนะคุณโรมา
เธอคนไหนโสดช่วยทักเสียงมาหน่อย
เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อย
คิว ผมโสดเฮ
ว่าแต่คุณโนเนมหายไปไหนเนี่ย
เขาไม่ได้ออนช่วงนี้ ห้าทุ่มมั้งเขาค่อยเข้ามา
เขาไปรับห้าร้อยหรือเปล่าเรายังกลับบ้านไม่ได้ ต้องไปทำอย่างอื่นต่อ
รถอุ้มรถอุ้ม
รักกันไว้เถิดอาระเบิดขว้างกัน
เดี๋ยวนะมันใช่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยวันจันทร์ วันที่ผมต้องปีนเสาไฟสิบสองเมตร จีสุด
อะไรนะ
อ๋อวิชาผมอะผมต้องปีนเสาไฟสิบสองเมตร
ชาอะไรวะ รอดอ
การ ติดไม่ใช่การติดตั้งไฟฟ้านอกอาคาร
อ๋อ อ๋อคุณเรียนปวชเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ปวช ประวัติชั่ว
ใช่เหรอ
ไม่รู้ เพื่อนมันบอกอะปวปวสก็ประวัติเสื่อม
เฮ้ยตัวละครในเคนชินอิมแพค
ในใน ไหนตัวไหน
โจโจ้โจโจ้โจตา เนี่ยโจโจ้โจตา
ยังไม่โหลดเลยนี่
ไม่ใช่ ตัวละครธาตุไฟ
โจโจ้โจตาที่มันปล่อยใช้พลังขึ้นต่อใช่ไหม
ดีลุกเหรอ ดีลุกเหรอ
ไม่ใช่ วันพีซไงวันพีซไอ้ที่ว่า
เชียงหนิงเหรอ
อ๋อ
มันปล่อยยางยืดอะ
ที่มันใช้กิมมัวเหรอ ที่มีกิมมัวเหรอ
อ๋อใช่กิมมัวกิมมัวกิมมัวหกแฉก
ก็ไปเลย ใช่กิมมัวเจ็ดเจ็ดแฉกเลยห้าแฉกดิ แล้วเลย
หกแฉกดีหกแฉก
หกแฉกเป็นพันอะไรกันเลย พันลำเลย
พันลำ what fuck
ไม่ใช่พันลำนะ
ฮัลโหล
โอ้ย หน้าคุ้นๆหรอ
คุณใช่ไหม
เอ้ยเราคุ้นกันหรือเปล่าอ่ะหน้าคุ้นๆหรอ พี่คุ้นๆว่ะนายว่าน่ะคนที่บอกว่าเราคุยกับ
ผมขอจะติดตามมาเลยผมเมื่อกี้ผมตามหาคุณ <laughs> ผมตามหาคุณอยู่
หุ่น ไอ้นายป้าที่คุยที่บอกว่าเราคุยกับหุ่น
ใช่ใช่ ผมกำลังคุยกับคุณอยู่แล้วผมหลุดเลยผมต้องตามผม
เอาหรือ
เออผมคาใจมากเลยเนี่ยผมผมรีห้องมารัวเลย
อ๋อเราไปห้องอื่น ห้องไหนวะ อ๋อเราไปโรงเรียน
อ๋อ เมื่อกี้ผมหลุดผมหลุดผมหลุด
รู้ได้ไง
อะไรอะ
อ่ะเมื่อกี้นายบอกว่านายรู้ว่าเราไปโรงเรียนนี่
อ๋อไม่ผมบอกว่าผมหลุด
อ๋อถึงว่าอยู่ดีก็ว้าวหายไปกับเรา
อ่า แล้วผมแล้วผมก็คาใจมากเลยผมก็เลยกดรีห้องมารัวตามหาคุณเนี่ย
<laughs> ตามหาเรา
เออผมนึกว่าโชคชะตาเรามันมันมันขาดแค่ตรงนั้นละ
ติดป้ายเลย
เอ้ยผมผมไม่พลาดแล้วผมกด follow คุณไปแล้ว
ฟอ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 ลโล่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ฟอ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 ลโล่
มีดีไง
โอ้ยมีคน follow เราแล้วอะดีใจจุง
ใช่ บอกเมื่อกี้ผมโคตรคาใจเลย
เรื่อง
แล้วเนี่ยผมมาคุยกับคุณเป็นคุยอยู่คนอยู่แล้วผมหลุดเลย ผมยังไม่ได้บอกว่าไปแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ นายจำเราได้ด้วยเหรอ
จำไม่ได้อะผมจำได้ว่าตัว จี หน้าผมก็รีห้องหาคนตัว G อะ
อ๋อ
แล้วผมก็คำคล้ายคาว่าชื่อชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยคุ้น
อ๋อ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
ๆอืม
ถ้าเกิดว่าเออเราไม่ได้ดูชื่ออะ เราเตี้ยไปมองไม่ค่อยเห็น
<laughs>
อ๋อสำรอง
จบแล้วผมหายคาใจแล้ว
นี่ไง เนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็จะจีอ่ะจะจีอ่ะ
ไม่ผมจำผมจำชื่อคุณได้ชื่อคุณจะแบบอย่างเงี้ยผมอ่านชื่อคุณไม่ได้อ่านชื่อคุณกันเลย อ่านมาแล้วอ่าน เจม อ๋อแกมเหรอ
ไม่คุณเงียบไปเลยอะ แทมอะไร
ชื่อคุณอ่านว่าอะไรอะแกมแกม
แก้มแก้มไงแก้มอ่ะแก้มแก้ม
อ๋อ แกม นะครับ
อ๋อ แก้ม
ผมชื่อโลมานะ
ฮะอะไรนะ
ชื่อว่าโลมา
ชื่อชื่อโลมาเหรอ
ใช่แล้ว
Dauphin
Dauphin
สวัสดี Dauphin
สวัสดีครับ
อุ้ย ไม่คุยกับคนในเกมไม่รู้จะทำตัวไงดี ปกติเราก็ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วเข้ามาในเกมอะ
อ๋อปกติไปไหนอะ
อะไรนะ
ปกติไปเที่ยวร้องเพลงตรงไหนอะ
อะไรนะ อืมแป๊บนึงเดี๋ยวลองใส่หูฟังดีกว่า
เดี๋ยวนะเสียงผมอาจจะเบาไป
つやくなれの
ถ้าใครซื้อยาคู ฝาก
あおらしあねはうれてうすねうらく
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
だてつづなるぞれつ
เริ่มมัวเริ่มมัว
คือยังไงว่าอยู่ดีๆอยู่ดีมาร้องเพลงอัดหูหมายความว่ายังไง
あねはうれて
ไอ้เต๋ามันอะ
うすねうれて。